I'm not hungry.
สวัสดีจ้าได้เวลากินข้าวแล้วเด้อค่ะเด้อ
ทำรถเต็มเลยอ่ะ
มาจะมามากินข้าวกันนี่กับข้าวเห็นไหม
เยอะแยะหลายแนวด้วยจ้ะเด้อแซ่บครับแซ่บครับลูกหลานมาโอ้ยดีใจหลายมื้อนี้ดีใจหลาย
You watch how many views we get now. Take your top off. Ben, take your top off.
I don't, I don't, I don't want to take the attention away from them.
มาเลยจ้ะได้กับข้าวเยอะแยะเลยจ้าเอาบังตา
เราตั้งกล้องตอนไหน
เออไม่เป็นไรหรอก
มาทำด้วยเชียร์
No monkey.
ฉันเอาไปซ่อม
อร่อยไหมข้าว
อร่อยมาก
ไรไหน
อืม
อืม
อร่อยมาก
ข้าวไรเบอรี่
Is it the type that you grow?
อืม
Or is it the way that you grow it?
เนี่ย
Hello.
ระวังนะของหวาน
You like one hello?
มาหลายแนวค่ะตำถั่ว
ตรงนี้ทำมันไม่เหมือน
ตำถั่ว
Sorry. Someone's rubbish has sent the camera up. Talk.
หลายแนวความพอดีเยอะแยะ
ไม่แก้ววะ
แก้วแก้วนี่
There you go, you can see everyone now. And look at that. You can see everyone and you can see the food.
Oh, no, we can't see Rose.
Oh, Rose, you can't be seen. Rose, no, don't be shy. You've got your own channel now. You need to introduce, you need to introduce them by channel name now.
You can get paid for this.
ตอนนี้อยากมีผัดแม่ตำถั่วรอบดึก
ไม่ลงได้เลย
เบฟ Can I have a spoon?
You want a spoon? Thai spoon or you want a spoon?
เออ you need spoon.
แม่คนอื่นมีใหญ่ๆบ่ไป
เอาต้องเอามา
โอ้
อีเลย
ชอบไง
รักมาก
จับ Thank you.
It's just bamboo and um,
Yeah, I was, I was gonna get round to it. I might, I might get a spoon.
ไอ้รสจะมา
I haven't tried it.
ไก่
Let's try that one.
Chicken.
I'm now washing my glass.
เข้มหมดคิดว่าเข้มไปหน่อย
บอ
ลองตัว
จับจับไปแบบ
It's like Kobe.
แซ่บครับแซ่บครับโอ้ยน้ำเดือดเดือด
เพราะมันด่างไง
จับจันกับแนวอีสานเนาะ
เต็มเต็ม
ห้าสิบบาทเลย
น้ำเขียว
ก็ได้หน่อย
จานจานแล้วมีสิ
I really like them.
สามจาน
ไอ้
อ่าร่วมกันนะ
มี
อ้าวพี่จานหน่อยเนาะ
อันนี้ยัง
ไปอ่ะ
จานจาน
แม่งใจจันเลยนะ
อ๋อไอ้เขาเรียกว่ายังไงไอ้
แม่
เอาสอง
Yeah, yeah, I really like
เอาสอง
จัน
ครั้งแรกกินเขียนอยู่
เขาก็ใส่พลาสติกก็ไม่อยาก
หนูเอาให้ก็ไปไม่ได้
โปรตีน
No.
No man, it's like you not eating.
ตักแด้โชว์
Oh, really?
No.
โชว์โชว์มือ
Silkworm.
ดักแด้อร่อยไหม
มาเด้มาเด้มาเด้
เอ้ยมันมันดีเหมือนพริกเลยหืม
It doesn't really taste of anything.
หนูไม่ได้ฉีดแบบนั้นมา
ได้ไหม
ไม่ได้ฉีดซอสมา
ไม่เขาทำให้พลาสเตอร์เฉย
ใช่แต่หมายถึงว่า
I don't know what all them people on I'm a Celebrity are making a fuss about.
เค็มๆมันๆไง
<laughs> Yeah, true.
Why that?
เรียกมากวนท้ายไม่เคยได้กินนั่น
ไม่
ไปกินลาบเนี่ย
อยากกินลาบมืออื่นจะกิน
กินก๋วยเตี๋ยว
เขาขายยังอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมืออื่นยังกินจะกินมัดมือนี่
กินนมโคก
เขาขายยัง
นมครกเยอะแยะมีตลอดหน้า
ไม่มีอาจจะมีเนื้อ
กินขนมดอก
ไม่แดงไม่แดง
แต่ขนมครกแถวนู้นมันไม่ไม่ไม่นิ่มแล้วมันแบบกรอบๆหมดแล้วเขาไม่ทำเหมือนสมัย
อันนี้ขนมครกโบราณ
เขาไม่
หน้าเซเว่น
ทำเขาไม่ทำเหมือนสมัยก่อนแล้ว
หน้าเซเว่นเลยเหรอ
มันจะแบบแข็งๆตัดเอาเขาตัดเอา
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบกินแบบ
เยอะแยะ
ดูอันนี้ที่ตลาด
อืม
อืม
ชอบกินแบบ
อ๋อเอาซ่อนดีป่ะเอาซ่อนดีป่ะ
ตอนหลังเห็นย้อนยังไง
จับ
กินน้ำแอปเปิ้ล
ไปไปจ้ะ
น้ำอย่าง
น้ำแอปเปิ้ล
น้ำเขียวเย็นแล้วน้ำเขียวแช่ไว้
น้ำแอปเปิ้ล
อ๋อไม่เย็น
น้ำสีแอปเปิ้ล
ไม่เย็นเบียร์เหรอไม่เย็นโอ้ยเนี่ยห้องฟรีซมันก็เย็น
ยัง
There's not many people there. She doesn't know which one to go to.
No more.
เห็นบ่
จัดมาจ้ะ
หมู่เขาพากันกินข้าวบึ้มบึ้มเจ้าของบอกมาใส่กินจอยกันกินเดี๋ยวจะกัน
Your mom talking about you.
Oh.
You're not eating.
What is that? Working?
หมูแดง
บ่เคยกินข้าวเพราะสองเทียพ่อใหญ่
I can't eat because I had too, I had too much before. It's coming. Oh, what does that say?
เอามานี่ให้เป็นไป
What does that say? What does that say?
โชว์ไปเลย พี่รอหน่อย
ใครแซ่บกว่า
Had more.
We're on no battery mode.
ได้กินต้มบ่
Mum's got red wine there, you know, the bottle, it's quite nice.
ได้ไม่กินเนื้อ
I don't drink
It's not, it's not like a wine.
I don't I don't really drink
ยายก็บอกอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้ยายก็บอกอยู่
Shake.
She say already and he just keep eating.
Why are you going out now?
ไอ้ปลาแดกสับปลาสับ
I I'm not really addicted
เอาก็กิน
อื้อหือ
I rather just have it.
I mean, you sure you got it enough?
Uh
Maybe.
No.
You don't want to be so right, right. Bye now, come here.
นี่จะทำอะไรลูก เอาใส่ถ้วยนั่นแหละถ้วยแก้วนั่นแหละ
Yeah, that's what I'm doing.
เออ
เนี่ยไก่บ่กินแต่ว่าตับไก่ได้ที่
I got new food for you. Okay?
เจ้าซี่บ่ติดตับไก่
ตับได้ป่ะ
เอาน้ำค่ะมา
Uh, what do you want to do? Just warm it then touch the bottom.
They're your snacks, like peanuts.
You just what? There you go, like that.
You gonna start doing them in the restaurant, Mum?
So,
Uh, no.
every time you touch it, it's thirty seconds, yeah. How long do you want it on for?
A minute.
Yeah, I reckon that they sell just um
Every thirty seconds.
you know, people sort of wanna dare themselves and stuff like that.
It's weird every everywhere you go you learn it.
But I don't know, do you get that, you probably don't get them type of people in your restaurant, do you?
Well, that's the only thing we know, that, that's all singing and all dancing and we use it to warm things up. Don't we?
Yeah.
We've never used it or not. Oh no, you did toast in it once, didn't you?
Yeah.
Did toast in the microwave, yeah, that was quite nice actually, yeah.
เจ้างานบุญบ้านเราเขาได้ลงง่วง
เหรอ
It's new
เนี่ย
and it's for you.
นั่นไง
Come on.
เขายังจะจัด อยู่
Don't bug anyone now.
ใช่
จัด
ว่าก็มาลูก
คนนอกผมเรื่อง
มันไส้มันไส้
เลิกเลิกพุ่นล่ะตีหนึ่งตีสองพุ่นละยายสิไป
ไปเหรอ
ไปเบิ่งบักอัน
โอ้โห
หมอลำบ่ละเอียดตอนเต้นโซ่ว่าไป
อ๋อ
คนหลาย
คนหลายย่านโลก
Is she going with it?
บอกไปงานเราไปตอนบ่ายไง
ต้องไปวัด
แต่ไปเบิ่งเอาแต่ตอนเย็นๆตอนบักอัน
ซื้อของ
Is it, I'll bring it over those.
ตอนแม่ออกมากับบักอัน
ไปงานวัดที่ไปตักอันนั้นอะเสียไปร้อยหนึ่งได้แต่มาม่ากลับมาแล้วพอพอตับเสร็จเขาได้ตู้เย็นคนที่แบบโอ้มาแล้ว
สอยดาว
Thank you.
ไปว่าสอยดาว
สอยดาวอะไรอะตักตักน้ำอะ
อ๋อ
เขาเรียกอะไร
แล้วก็ปิดเอาเลยจ้ะแบตเตอรี่เตือนสองครั้งละ
ได้เหรอ
ยายไม่กินเนื้อ
หมู
อืม
เนื้อหมูก็ไม่กิน
คือเนื้อสัตว์อะไม่กิน
กินแต่เนื้อปลา
You
เอาเหรอ
ไม่เอา
กินแต่ปลายายก็บ่กินเด้ยายจิ้มตับซื่อๆไก่ยายบ่
I've already had a few so I want.
What you
จิ้มปลาตับ
เอาย่าชอบกินตับ
Oh, sorry, I forgot.
ก็ที่กิน
On the uh,
ถ้ากินแล้ว
เดี๋ยวนี้เศร้าก็เศร้าส่วงผู้ให้ส่วนเลยเลยเศร้า
Here you go.
เอายาตาตี
ไปเลยจ้าเด้อ
She likes them. I'm uh, I'm walking past. No, I'm not. I'm walking round the back.
นี่แซ่บเลยคือไม่มีผู้กินเฮ็ดเพื่อ
วันนี้มาอ่ะทักทายแป๊บๆเดี๋ยวก็ไปแล้วค่ะ กับข้าวนะคะเนาะจะนอนกับพากันนอนไม่ได้ไลฟ์สดได้จ้ามื้อนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้บางทีอาจจะไลฟ์สดนะ เดี๋ยวเจอกันเด้อค่ะเด้อมีนางแบบมาแล้วสองคน
Still empty.
<laughs>
No, it's empty.
นายแบบก็มีสองด้วยจ้า
นายแบบก็มีสองคน <laughs> ยายมานายแบบก็มีสองจ้าแค่นี้ละค่ะแค่มาทักทายเด้อค่ะเด้อบ้านนี้ชิวๆนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายอ่ากลัวก็กลัวอยู่แต่อ่าก็ชิวๆนะคะเนาะโควิด สิบเก้า ต้านทาน ความรักต้องการต้านทานด้วย โควิด สิบเก้า
Hang on, hang on. Live stream tomorrow with two new models. One named Ben and one named Num.
อือฮึบาย
Bye, everyone.
บาย
Bye.